ครับวันนี้มา ชม ต้นโพอีกต้นครับผม วันนี้ได้ดัดเสร็จเมื่อกี้นี่เอง ครับดัดเสร็จแล้วก็ออกมารูปร่างสวยครับผม สวย เดี๋ยวเราหมุนให้ดูครับผม กิ่งบางกิ่งก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังยังเล็กอยู่ ยังยาวยังยาวไม่ถึง นี่จุดจุดซ้ายมือ ท่อนที่ ท่อนที่สั้นๆสองกิ่ง ยังไม่ถึงเขา ก็ต้องรออีกนิดนึง ยอดบนก็ได้แล้วครับผม ยอดบนได้แล้ว ก็รากรากก็สวยครับผม รากสวย หาไม้ไม้ล้อมมาได้ปีหนึ่งแล้วครับผม หนึ่งปีผ่านไป จากหน้าหนาวปีที่แล้ว วันนี้ก็เข้าหน้าหนาว อีกครั้งหนึ่ง ก็อยู่ในถุงปุ๋ยครับผม วันนี้เอา เอากระมังมาใส่ หมุนก่อน รอเจ้าของตัวจริง ต้นโพทองครับผม สวยมากๆสีสีสีใบเขาจะสวยครับผม ก็อีกประมาณ ลวดนี้จะถอดได้ก็ประมาณ ประมาณ สองเดือน สองเดือนถอดลวดได้ครับผม ถอดลวดได้แล้วกิ่งเล็กๆก็จะ ก็จะพอดีกันเลย วันนี้ก็มีโต๊ะหมุน พร้อมกับกระมัง ครับผมว่าก็มองดูว่าสวยสวยทุกด้านครับผม ตามสไตล์บอนไซ ด้านนี้ด้านนี้ก็จะออกมายาวๆอย่างอย่างนี้ ยังยังไม่ตัดแต่งครับตัวนี้ คงคงเอามาระยะนี้แหละจงจะเอาระยะนี้แหละ จะตัดระยะนี้แล้วก็ให้ ให้มีแขนงออกมาเยอะๆตัดระยะนี้ แล้วมันก็จะเป็นพุ่ม ตอนนี้มันเป็นกิ่งเรียว กิ่งเรียวยังไม่มีพุ่มครับผมยังไม่ได้ตัดยอด เนี่ยแล้วก็อีกกิ่งเล็กๆครับผมกิ่งเล็กๆตรงนี้ ยัง ยังว่างยังไม่โต ต้องรออีกนิดนึง ก็แพรก็จะ มันเดินไปแล้วครับเริ่มเริ่มจะปิดแล้ว ไม่ได้ทาอะไรครับไม่ได้ทาอะไรปล่อยธรรมชาติเลย ก็แต่งซากให้เรียบร้อย ไม่ได้มีซิลิโคนไม่ได้มีอะไรปิด ก็ปล่อยธรรมชาติให้ธรรมชาติ รักษากันเอง นานนานๆไปเดี๋ยวก็ปิดเองครับผม ต้นโพ ก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย เนี่ยกิ่งด้านนี้จะสั้นไปนิดหนึ่งนะ ต้องรออีกนิดหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยกิ่งกิ่งตัวนี้ เนี่ยกิ่งตัวนี้ มัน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 สั้น ยังขาดอยู่หนึ่งสองสาม สามกิ่ง ประมาณสามกิ่ง ยังไม่ยังไม่ทันเพื่อนเขาด้านนี้แหละ แต่มองมุมมุมรวมๆแล้วก็สวยดีครับผม สำหรับใครที่ชอบ ต้นโพทอง ถ้าไม่ดัดมันก็ไม่สวยครับผมถ้าดัดแล้วมันก็ลงตัวเป๊ะอย่างนี้แหละ ตอนที่ไม่ดัดเขาก็มองมองไม่ออกว่าจะไปยังไง ดัดยังไง ก็ดัด ดัดดัดพื้นฐานครับผม พื้นฐานบอนไซ เขาเรียกอะไรทรงอะไรซูโม่หรือเปล่า เขาเรียกหรือเขาเรียกทรงบูม บูมนะ บูม นะแต่ ก็ดัดขั้นพื้นฐานไปก่อน ต้นโพนี้เขาดัดง่ายครับผมถึงจะกิ่งใหญ่ๆก็ดัดได้ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อนิ่ม ไม่ไม่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง ก็อีกประมาณ สองเดือนครับผมถอดลวดได้อ่าแล้วกิ่งเล็กๆกิ่งเล็กกิ่งเล็กๆนี่ก็ เขาก็จะโต ก็จะสวยอีก อ่าที่จริงแล้วเขาจะเล่นแค่แค่ยอดบนครับผม อ่ายอดบนตรงนี้เขาจะเล่นแค่แค่บริเวณตรงนี้ กิ่งนี้กิ่งนี้ เขาไม่เล่นกันเนี่ยกิ่งพวกนี้สามกิ่งสี่กิ่งเนี่ย เขาจะเล่นเฉพาะท่อนบนท่อนบนขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ เขาจะเล่นท่อนบนกัน แต่ แต่ตอนนี้มันยังยังไม่ครบ ก็เอาภาพรวมไปก่อน ให้มองดูรูปร่างสวยๆ กิ่งนี้รู้สึกจะบังบังโครงสร้าง ก็ ก็มันมองหลายมุมเนาะ มองหลายมุมนะถ้ามุมนี้มันก็ออกมาโอเคแบบหนึ่ง มุมนี้ ก็เอาเอาให้สวยรอบด้านเลยเอาเนาะ ทำทั้งทีก็ให้ให้ดูได้ทั้ง ทั้งสี่มุม ไม่ใช่ดูได้แค่ด้านหน้าด้านหลัง สองด้าน เอาเอาให้ได้จบทั้งสี่มุมเลย ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมครับผม กับสวนสมิงบอนไซ สวนเล็กๆ พอได้มีค่า ขนมให้ลูกไปโรงเรียน <laughs> ให้ลูกให้หลาน ตอนนี้ก็มีหลานสองคนเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว กำลังกินกำลังนอนเลย อ่าตรงตรงนี้ไม่ไม่ใช่รอยแผลนะครับเป็นเป็นรอยเป็นรอย เขาเรียกอะไร รอย รอยลากของเขาเองนั่นแหละออกจากนี้มามันก็เลื้อยมาแล้วผมก็แกะออก แกะออกอ่า อ่ามันจะมันจะอยู่ตรงจุดนี้ แกะออก มันมันจะเลื้อยเลื้อยมาจากตรงจุดนี้ คือมันไม่สวย แต่ก็ ที่แรกมันก็ เป็นแผลนะเดี๋ยวนี้มันก็หายแล้วเนี่ย หายแล้ว ก็หายไปแล้ว ก็ยังยังยังไม่ได้เก็บรายละเอียดรากนิดนึงครับผม ยังยังอีกนิดนึง ครับคลิปนี้ก็จบอยู่ที่ ต้นโพทองครับผม สนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ห้า แปด ห้า หนึ่ง สาม กับสวนสมิงบอนไซ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตาม เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆ ต้นใหม่ๆมาให้ชมกันครับผม สวัสดีครับ